สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ ประกาศผลจีจี้ ธัญญพัทธ์คว้ามง มิสกรุงทอง สองพันยี่สิบสอง คนแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นเวทีความเท่าเทียมสู่ความเป็นที่สุดแห่งสาวพลัสไซส์ เดินทางมาถึงการประกวดรอบตัดสินสำหรับมิสกรุงทอง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเวทีที่สร้างความเท่าเทียม สู่ความเป็นที่สุดแห่งสาวพลัสไซส์ ไม่จำกัดเพศ แค่สวยอย่างมั่นใจในแบบที่เป็นคุณ สร้างปรากฏการณ์โดยศูนย์การค้ากรุงทองพลาซ่า แหล่งรวมจำหน่ายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใจกลางประตูน้ำ ตอกย้ำจุดยืนแหล่งค้าส่งของสาวพลัสไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
การประกวดในครั้งนี้นะคะ ห้างกรุงทองพลาซ่าของเราเนี่ยอยากจะเป็นหนึ่งเสียงค่ะ ที่มีเวทีให้สาว plus size นะคะ ได้มีเวทีที่เฉิดฉาย แล้วอีกประการสำคัญเลยค่ะ เราต้องการให้สังคมเปิดโอกาสให้มีการยอมรับสาว plus size แล้วก็ยอมรับในความเท่าเทียมไม่จำกัดเพศและรูปร่าง เวทีการประกวดสาว plus size แบบไม่จำกัดเพศจึงเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
คัดเลือกยากมากค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นวันแรกที่เกดได้เจอสาวงามทุกคนนะคะ แล้วก็คือแบบทุกคนน่ะมีความสวยในฉบับของตัวเอง แล้วก็คือเลือกยากมาก จริงๆอ่ะมาตัดสินตอนเรื่องคำถามอย่างเดียวเลยอ่ะเพราะว่าทุกคนสวยแล้วมีความน่ารักแล้วก็มีความโดดเด่น อืม <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ายากมากเป็นการประกวดที่แบบว่าการตัดสินยากสุดเลยตั้งแต่เคยเป็นกรรมการมาค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นก้าวแรกเหมือนได้เป็นก้าวแรกของการได้เป็นกระบอกเสียงของสาว plus size อะค่ะ คือเวทีเนี้ยค่ะเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เราเริ่มได้มีเสียงมากขึ้น ผู้คนก็จะจับจ้องเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ เสียงที่เราจะพูดออกไปมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็อ่าอย่างที่กรรมการทุกท่านคิดอะนะคะก็คือเป็นการตัดสินที่ยากมากเลยเพราะว่ามีองค์ประกอบหลายๆอย่างอะค่ะในการที่จะได้ผู้ครองตำแหน่งมาก็คือมีทั้งความสวยแล้วก็อ่าความมั่นใจนะคะและนอกจากนั้นก็คือความแบบแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองแล้วก็มีทัศนคติที่ดีที่สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับอ่าสาว plus size แล้วก็ห้างกรุงทองได้ด้วยซึ่งจริงๆแล้วห้างกรุงทองเนี่ยเป็นอ่า shopping mall ที่มีร้านค้าสำหรับสาว plus size และอ่าทุกๆไซส์เลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่สามารถจะดูแลตรงนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง ห้า คนเลยนะคะทำได้ดีมากๆเลย และกรรมการสนุกมากในการดูโชว์วันนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งต้องขอชื่นชม acting ของน้องๆในรอบอ่าโชว์ชุด อะไร creative ใช่ คือแบบดีมาก
เอาจริงๆอ่ะไม่ได้ประทับใจตอนประกวดนะ ประทับใจถามว่าประทับใจไหมประทับใจระดับหนึ่งแต่ตอนที่ซ้อมอ่ะอยากเอาจริงๆคืออยากให้เก็บภาพมากเลยนะทุกคือทุกคนแบบตื่นเช้ามากันตั้งแต่แบบก่อนเจ็ดโมงก่อนเวลานัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมยันเกือบจะแบบก่อนเวลาจะเข้างานด้วยซ้ำเราเราเราชอบตรงสปิริตของน้องๆทุกคนอ่ะคือต่อให้เหนื่อยให้หนักแค่ไหนคือเขาก็ยังสู้อยู่ ดังนั้นคือขอชื่นชมทุก moment ที่ on stage แล้วก็เตรียมตัวตั้งแต่กรอกใบสมัครจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายที่ประกาศผลบนเวทีนะคะ ชื่นชมน้องๆทุกคนจริงๆ คุณคือไอดอลของใครหลาย ๆ คนแล้ว แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมที่สำคัญนะคะ รวมถึงเป็นตัวแทนของสาว plus size แล้วก็สาวทุกๆไซส์เลยนะคะ ที่ให้เห็นคุณค่าของความเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณห้างกรุงทองที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ แล้วก็เชื่อว่าคุณค่านี้จะถูกส่งต่อเป็นปีถัดไปด้วยค่ะ
กิจกรรมหลังจากนี้นะคะภารกิจถัดไปเลยค่ะอีกสองวันเราจะให้ผู้เข้าประกวดนะคะที่รับได้รับรับรางวัลนะคะที่หนึ่งแล้วก็อันดับรองอันดับหนึ่งเนี่ย ไปทำภารกิจถ่ายปฏิทินประจำปีกรุงทองพลาซ่าเลยค่ะเป็นของปีหน้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะสวยแค่ไหน เธอสองเธอสองคนจะทำให้ได้เด่นแค่ไหนเนี่ยลองมาชมกันค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ อีกค่ะหลังจากนี้นะคะในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีให้ ทุกคนเลยค่ะที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะเอ่อไปมอบ ของบริจาคนะคะเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ